วันนี้เราจะมาซักรองเท้ากันค่ะ ดำปิ๊ดปีเลยนะ นี่นะคะสายเชือกอย่างแรกเราต้องใส่น้ำนะคะ ทุกคนมาซักรองเท้าเองนี่มันครั้งแรกจริงๆจริงๆ ใส่น้ำตูมตูมตามเลยนะคะทุกคน วันนี้วันเสาร์ทุกคน วันจันทร์เราก็ต้องใส่อยู่แล้ว ใครเคยซักผ้าเองกันบ้างอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนซักกันนะคะทุกคน โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่น้องเจ้ารองเท้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ จุ่มไปเลย แฉะแฉะแล้วก็เชือกนะคะ ชุบฉะเลย โอเคนะคะซักก่อนแล้วเราก็ต้องใส่อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกน้องค่ะ โอ้ ดึงมาแบบ นี่ค่ะบีบไปเลย2ถุงเป๊ะๆ อันนี้ยังไม่หมดแน่เลย เอายังไม่ได้ตัดลืม ทุกคน sorry นะคะ ลืม ใส่ไปเลย อุ้ย เสียงด้วยทุกคน นั่นเลยเราก็มาสอนซักรองเท้ากันเลยนะคะทุกคน ใครใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้หลายแบบ อันนี้ก็ต้องใช้สีฝานะคะทุกคน สีฝานะ แล้วว่าจะเปิดได้หรือไม่เนี่ย เปิดไม่ออกทุกคน โอ้ my god มือเราลื่น มีการเปิดด้วยนะคะทุกคน ไม่มีแรงเปิดให้หน่อย ฮัลโหล เปิดให้หน่อย นี่นะคะ PGS ช่วยเปิด อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ หรือ TikTok ใครอยากดูช่องเราก็สามารถดูได้เลยนะคะ ก็ Meya Orawanya Channel นะคะ แล้วก็ช่อง TikTok เราก็มีนะคะคำว่าเมย่าภาษาอังกฤษ2ตัวนะคะ สีฝาทุกคน เดี๋ยวจะใส่กันเลยเหมือนน้ำชาเลย เชฟ สีฝาเนาะ ใส่เลย กลัวหกมากเลยทุกคน ใส่อีกทีนะคะ รอบที่3ใส่อีกไม่พอใช้ อีกฝาหนึ่งได้ไหม ใส่อีกฝาหนึ่งนะคะทุกคน Channel โอเคค่ะ นี่นะคะ รองเท้าก็จะมีแบบ จุยี่เลยนะทุกคน ทุกคนเราจะมีอะไรแอคให้ทุกคนดูนี่ น้ำเต็มคาราเบลเลยทุกคน ฟองเต็มเลย นี่คือเชือกนะคะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกับ EP 2นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ตองแห้งกันนะคะ แล้วก็จะ5 ชั่วโมงนะทุกคน เราจะรอน้องแช่5 ชั่วโมง เรามาต่อกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาขัดกันเลย น้องเปงไปทำไปเลย ฝั่งนี้ไม่ได้ขัดเลย นี่ทุกคนเริ่มจะขาดแล้วนะ นี่นะคะทุกคนเริ่มขาวขึ้นแล้วเดี๋ยวจะให้สะอาดกว่านี้หน่อยให้ได้เป็นฟรีเดี๋ยวยังจะไปอีกข้างนึงนะทุกคน ข้างเดียวขัดแรงมากแรงกว่าข้างนี้ ขาไม่ทันทีทั้งควันเลยทุกคน ทุกคนดูไปสิเริ่มดำ อะไรก็ตามเลยทุกคนน่าเซ็งมาก แต่ละมื้อแต่ละเดย์ โอเคนะคะแล้วก็เชื่อมต่อทุกคน นี่นะคะเชือก เส้นมาม่าเลยทุกคนน่ากินมาก ใครอยากกินบ้างเส้นมาม่าโอเคนะคะเราก็จะเปลี่ยนน้ำกันนะคะทุกคนเดี๋ยวเทกันเลยนะทุกคน3 2 1โอ้ my god เหลือเชื่อเดี๋ยวจะล้างถังด้วยนะเพราะว่าจะได้สะอาดหน่อย เราไม่น่าจะบอกทุกคนเพื่อนเราถามว่าช่องเราชื่ออะไรนะคะช่อง TikTok นะทุกคนถ้าเพื่อนเราดูก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกันด้วยนะก็คือใครอยากดูช่อง TikTok เราก็ให้ไปหาตัวที่มันมีอะไรสักอย่างนั่นแหละใน TikTok แล้วก็จะพิมพ์ว่าภาษาอังกฤษคำว่า Meya สองตัวนะคะทุกคนแล้วก็จะเจอทันทีทันควันเลย ล้างให้สะอาด อ่ะโอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่น้ำไปเลยล้างน้ำเปล่า3น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปล้างอีกทีกันต่อทุกคนจะได้สะอาดเทกันเลย3 2 1นี่รอบสุดท้ายนะทุกคนที่เราจะมาล้างน้ำกับรองเท้ากันค่ะ แต่ละมือแต่ละเดนะ เฮ้ยเริ่มขาวขึ้นนะจะมีคราบด้วยนะทุกคน นี่นะคะ เราจะจ้วงเอามือจ้วงใส่รองเท้าเพราะว่าจะได้ให้สะอาด นี่ ยังไม่ขาวเนาะ เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราจะเทน้ำนะ นี่นะคะสะอาดเปล่าแต่เราดูยังไม่สะอาดนะต้องตากแดดก่อนถึงจะดูง่าย ใครที่เคยไปโรงเรียนอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะต้องซักรองเท้าทุกวันเลยนะทุกคน นี่ต่อไปเชือกมาม่านะคะทุกคนนี่มาม่าหมูเด้งนะคะเรียกว่าหมูเด้งไปเลย นิ้วนิ้วนิ้วโอเคนะคะแล้วก็ไปรอบที่3เดี๋ยวเราจะพาไปตากแดดก่อนอย่าแดดหูบอีกไปก่อนนะทุกคนอย่าแดดหูบ